สรุปประวัติ Betagro บริษัทอาหารชั้นนำระดับสากล เบทาโกร บริษัทที่มีประสบการณ์กว่า ห้าสิบห้า ปี ที่เริ่มต้นจากธุรกิจอาหารสัตว์ สู่บริษัทผู้ผลิตอาหารครบวงจรชั้นนำระดับสากล แล้วเบทาโกรมีที่มาอย่างไร ลงทุนแมนจะสรุปให้ฟังกับรายการ Company Profile เบทาโกรก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบ โดยเริ่มต้นจากธุรกิจอาหารสัตว์ และเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ ก่อนจะขยายธุรกิจไปสู่ปศุสัตว์ ทั้งการผลิตและพัฒนาสายพันธุ์และฟาร์มเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ ทั้งเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ไก่ และปลา และเข้าสู่ธุรกิจอาหารแบบครบวงจรในที่สุด ตลาดใหญ่แรกๆของเบทาโกร คือการส่งออกเนื้อไก่แช่แข็งไปยังประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ประสบความสำเร็จมาก ถึงขั้นได้จับมือกับอายิโนโมโตะในการทำไก่คาราเกะพร้อมทอด เพื่อตลาดในประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะ หลังจากนั้นจึงมีการขยายธุรกิจมาสู่ธุรกิจปลายน้ำเรื่อยๆ กับการจับตลาดอาหารแปรรูป อย่างไส้กรอก อาหารพร้อมปรุง และพร้อมทานอื่นๆ ที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดของเบทาโกร เบทาโกรมุ่งเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ รวมถึงมีการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมอาหารอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถเติมฟีเจอร์เข้าไปได้ในทุกจุด ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัยที่มากขึ้น เช่น เนื้อไก่ เนื้อหมู และไข่ไก่ S-Pure ที่ดูแลตั้งแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สูตรอาหารที่กิน ไปจนถึงวิธีการเลี้ยง และวิธีการขนส่ง จนได้รับการรับรอง Raised Without Antibiotic จาก เอ็น เอส เอฟ เป็นรายแรกของโลก ทำให้ผลิตภัณฑ์อาหารของเบทาโกรนั้นสามารถตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ทุกกลุ่ม เพื่อให้ทุกคนมีทางเลือก และสามารถเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยที่มากขึ้น ในราคาที่เป็นธรรม และตัวบริษัทเองก็เห็นถึงประโยชน์ของการทำธุรกิจแบบครบวงจร มากกว่าแค่การเป็นผู้ผลิต เบทาโกรจึงได้ขยายช่องทางจัดจำหน่ายของตนเอง เพื่อให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าด้วย เช่น เบทาโกรช็อป และร้านเนื้อสัตว์อนามัย ที่ไปตั้งตามชุมชน เพื่อให้ร้านอาหารแถวนั้นสามารถเข้าถึงวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงได้ง่ายๆ ก้าวต่อไปของเบทาโกรก็คือการขยายธุรกิจอาหาร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงการเพิ่มกำลังการผลิตตลอดห่วงโซ่คุณค่า และการขยายธุรกิจด้านแบรนด์ฟู้ดมากขึ้น รวมถึงธุรกิจใหม่อย่างผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือกที่มีโอกาสเติบโตสูง การ IPO ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมของบริษัท ที่จะก้าวสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ในวัย ห้าสิบห้า ปีนี้ เบทาโกรจะทำอะไรใหม่ๆในวงการอุตสาหกรรมอาหารไทย คงต้องรอดูกัน